ครับก็มา เว้าจาภาษา คนเลี้ยงงัวนะครับ แผนการแผนการเป็นจั่งใดนะครับ ธุรกิจทุกอย่างนะครับจะมี การวางแผน และเป้าหมาย เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เลี้ยงงัวของผมคือกันนะครับ จะ วางแผนและก็ตั้งเป้าเป้าหมายไว้ เฮ็ดจั่งใดนะครับจะได้เงินล้าน ดังนั้นนะครับผมลงงัวไป หกแม่ ผมจะเอาเงินล้าน หกแม่ หกแม่พันธุ์ หกแม่พันธุ์นี่นะครับงัวมันจะ ออกลูกให้เฮาปีละหกโต หกโต ปีละหกโตสิบปี ก็หกสิบโต หกสิบโตนี่นะครับ มันก็จิขาดเคลื่อนแน่ก็อยู่ตีไปจักห้าสิบโต ห้าสิบโตนะครับ ห้าสิบโตนี่นะครับเฮาจำหน่ายออก สี่ปีห้าปีเฮาก็เริ่มจำหน่ายนะครับ เฮาก็จำหน่ายออกมันหลายเฮาก็ต้องจำหน่ายออกเพื่อการเลี้ยงเฮาจะ บ่หนักหนานะครับบ่หนักเกินไป จำหน่ายออกตัวละ สามหมื่น นะครับ สามหมื่น บาท ตีเฉลี่ย ตัวละ สามหมื่น บาท สามหมื่น บาท ห้าสิบโต ก็ได้อยู่ที่หนึ่งล้าน ห้าแสนบาทนะครับ หนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับภายในสิบปีนะครับ เราจะได้เงินหนึ่งล้านห้าแสนบาท ถือว่า คุ้มกับค่าเหนื่อยบ่นะครับก็ ถือว่าคุ้มนะครับ เพราะว่า เราเฮ็ดไร่เฮ็ดสวนน่ะ เราจะตั้งเป้าหมาย ตั้งเป้าหมายบ่ได้นะครับ เพราะว่าบางเทื่อก็ฝนแล้ง ฝนหลายน้ำฝนน้ำท่วม มันมีแต่อุปสรรคธรรมชาตินะครับ ผมก็เลยมา ลงทุนกับงัว ลงทุนกับงัวคาด วางแผนตั้งเป้าหมายไว้นะครับเพื่อเราจะเดิน มีกำลังใจเดินและก็สู้ สู้กับเขาต่อไปนะครับ สำหรับคนที่ยังตัดสินใจนะครับตัดสินใจว่า จะเลือกอาชีพหยังนะครับนี่คือการ การวางแผนของผมนะครับ เอาการวางแผนและก็ตั้งเป้าหมายไว้เพื่อเราจะเดินไป ให้มันได้ตามที่ เราตั้งเป้าไว้นะครับ สิบปีนะครับเราจะได้เงินหนึ่งล้านกว่าบาทล้าน ห้าแสนบาทนะครับถือว่าคุ้มค่านะครับกับค่าเหนื่อย นะครับพื้นที่นะครับการเลี้ยงงัวในจำนวนนี้นะครับ กับแบ่งออกนะครับแถวนี้ก็สามไร่ มีที่สามไร่แล้วก็ที่หน้าที่หน้าลดลงไปอีก ลงไปอีก ประมาณ สามไร่นะครับเป็นหกไร่ นะครับ ก็ งัวเพิ่มจำนวนเยอะเท่ากับ จะเฮ็ดเป็น อาหารข้นนะครับอาหารข้นผสม ฟางนะครับ หัวอาหารนะครับก็แล้วแต่ สถานการณ์นะครับถ้างัวมันเพิ่มจำนวนขึ้น สามตัวสามสิบตัวนะครับเราก็ต้อง พัฒนาอาหารข้นขึ้นนะครับเพื่อ เราจะ บ่ให้งัวเรา ขาดแคลนอาหารนะครับงัวจำนวนมากมันจะขาดแคลนอาหารนะครับ แถวนี้นะครับเขาจะเฮ็ดนาสองสองเทื่อ นาสองเทื่อเขาจะเลี้ยงนำทุ่งนาบ่ได้นะครับเพราะว่าหน้าแล้งเขาก็ปลูกข้าวหน้าฝนเขาก็ปลูกข้าว ก็ คงจะเป็น หญ้าปลูกนะครับหญ้าที่เฮา ไอ้จงไว้นะครับ ใน ให้ในสวนของเขานะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับการวางแผน ก็สำหรับคนที่ ยังคิดจะเลี้ยงนะครับก็ลองเอาไปคำนวณเบิ่งนะครับ ก็ราคานะครับบ่น่าบ่ตายโตนะครับการเลี้ยงงัวบางเทื่อก็ ราคาสูงราคาถูกนะครับ แต่แล้วแต่เราจะ ขายช่วงใดนะครับเฮ็ดขายแบบใดนะครับมันก็มีหลายวิธี ครับเลี้ยงงัว ราคาล้านนะครับตั้งเป้าที่ เงินล้านนะครับมันจะกระสูงแน่นะครับ ครับนี่ก็เป็น แค่การวางแผนนะครับคร่าวๆนะครับ สำหรับผู้ที่ มีความคิดเห็นนะครับเพิ่มเติมเพิ่มเติมได้นะครับ แนะนำนะครับ แนะนำได้นะครับ คอมเมนต์มาได้นะครับ ต่อจากนี้ ก็คงจะอยู่ที่ ที่คนเลี้ยงแล้วนะครับ ผมจะเลี้ยงเฮ็ดตามที่ วาดฝันได้บ่นะครับ ก็อยู่ที่ ตัวคนเลี้ยงนะครับบัดนี้ ยังต้องลงทุนอีกหลายอย่างนะครับ ยังบ่ทันได้ ยังบ่ทันได้พร้อมนะครับ ยังมียังคอก คอกแบบมาตรฐานก็ยังบ่ทันได้มีนะครับก็คงจะลงทุนในส่วนนี้นะครับคอยคอยต่อเติมไป เพราะมันเข้าหน้าหน้าแล้งแล้วนะครับ ก็เฮ็ดตรงนี้ก็จะเป็นคอกเฮ็ดเฮ็ดเป็นคอกงัวที่มาตรฐานแน่นะครับ คอกทุนต่ำนะครับคอกทุนต่ำนะครับใส่ไม้ใส่ไม้ที่พอมีนำไร่นำนานะครับ จะมามาทำเป็นคอกมัน